กลับแล้วค่ะทริปปุ๊บปั๊บจริงๆค่ะ รอค่ะ บอกว่ารออยู่ตรงนั้นนะไม่อยากกลับเหรอ ไม่ต้องขึ้นภู ก็ได้สัมผัสทะเลหมอกมาค่ะ กลับแล้วนี่เก็บเรียบร้อยแล้ว เก็บเรียบร้อยค่ะ เก็บเรียบร้อย ให้เหมือนเดิม นี่ ห้องน้ำเรียบร้อยนะคะ กลับแล้วค่ะทริปปุ๊บปั๊บจริงๆค่ะ ปุ๊บปั๊บ แป๊บเดียว มาแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ปั่นจักรยานอย่างเดียว ไม่ได้ไปไหนเลย ปั่นจักรยานค่ะ ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลยนะคะ ปั่นแบบเน้นปั่นอย่างเดียว ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไร ไปท่าเรือ มีท่าเรือ มีกังหันใหญ่ๆ มีอะไร เป็นสถานที่ โอ้ยลืมปิดไฟ <laughs> เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของที่นี่อะค่ะ ที่อะไรนะเขาเป็นสถานที่เช็คอินของที่นี่ก็ผ่านมาแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ รูปก็ยังไม่ได้ถ่าย วิดีโอก็เลยไม่ได้ ก็ไม่ได้ถ่ายเลย ข้างบนก็คือเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้ใช้หรอกข้างบนนะ พาลูกแค่ไปเล่นอ่ะ ห้องนั่ง ห้องเด็กเล่น นี่ดูการ์ตูน ดื้อมากเลย วิ่งล้ม วิ่งล้มหัวเข่าถลอกไหน โดนหมาม้าเปี้ยมือ มันเป็นยังไง ดูหัวเข่าถลอก อันนี้ก็ช้ำ นี่เก็บเรียบร้อยแล้ว กลับแล้ว กลับแล้ว เก็บเรียบร้อยค่ะ เก็บเรียบร้อย เรียบร้อยสะอาด เดี๋ยวต้องไปเก็บแอปเปิลไว้ให้ลูกก่อน ไปลูกไป มา มานี่มาเก็บแอปเปิล ไปแล้วลูก นี่เก็บแอปเปิลนะคะ เอาป๊าป๊าล็อกประตู ป๊าป๊าล็อกประตูได้ไง กลัวหนูออกไป ออกไปมันก็คือแบบ อ้าว ทำไมเปิดไม่ได้ ผิดเหรอ เดี๋ยวเด้อ รอเด้อลูก มา หันผิดอะ ไป เก็บแอปเปิล เก็บแอปเปิลไปกินบนรถนะลูกนะ เอาสักลูกสองลูกพอ เก็บสิลูก เอาลูกไหนนะ ลูกแดงๆเมื่อวานน่ะมาม่าเก็บให้หนูกินนิดเดียว นี่ ลูกแดงๆ ลูกแดงๆมันก็อยู่ข้างบนน่ะ นี่อยากได้ลูกนะ ลูกนะ แดงๆ เห็นไหม เออเนี่ยลูกนี้ก็ได้นี่ เดี๋ยวหมาม่าเก็บให้ เดี๋ยวนะบอกว่ารออยู่ตรงนั้นน่ะนี่พอเสือ เดี๋ยว Socken ก็เปียก เดี๋ยวถุงเท้าก็เปียกนี่เอาลูกนี้ ลูกใหญ่ นี่ลูกนั้นลูกใหญ่นะลูกน้อยมา เอาลูกเอาลูกเอาถือไว้ก่อนเร็วๆเดี๋ยวเอาไปล้าง เดี๋ยวเอาไปล้างถือไว้ก่อน มามาป๊าป๊าเลื่อนรถมาแล้วนะ ป๊าป๊าเลื่อนรถมาแล้ว เสียงป๊าป๊าเลื่อนรถมา เอาลูกไหนอีก มันมีแต่ลูกแบบ เดี๋ยวนะ เอาลูกนี้ เออป้าป้า ว้าย <laughs> น้ำกระย่อย น้ำกระย่อยใช่ไหม นี่เอาสองลูกพอเนี่ยเอาไว้ในนี้ ไว้ในกระเป๋ามามาเอามานี่ เอามา เดี๋ยวมามาเอาไปล้างให้ มาไปล้าง โอเค กลับก่อนนะคะ ลงกลับแล้วนะคะ เออ มานี่ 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 เดี๋ยวถนนเดี๋ยวออกไป ไป เดินรถมาแล้วนี่ ไปขึ้นไปนั่งไป มามาเอาขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งที่ตัวเอง ไม่อยากกลับเหรอ โอ้ร้องไห้ไม่อยากกลับเหรอเนี่ย โอ้ย ร้องไห้ไม่อยากกลับได้ไง ทะเลหมอกค่ะ เป็นทะเลหมอก ทะเลหมอกเป็นก้อนเป็นก้อนเลย เยอะมากเลย วันนี้ 18 องศาค่ะ มีแดดด้วย ไม่หนาวเลย ทะเลหมอก เดี๋ยว ดูดูดูนี่อันนี้ก้อนใหญ่เลย ก้อนใหญ่แล้วก็หนาด้วย ช ชมทะเลหมอกข้างทางกัน อุ้ยนี่อยู่ใกล้มากเลย ก้อนใหญ่มาก อันเนี้ยเหมือนเมฆเลยค่ะ ก้อนหนาเลย ทั้งใหญ่ทั้งหนา ฝนตกดีค่ะ แต่ว่าตกไม่หนัก แต่ว่าตกประจำ ตกตลอด มาเที่ยวเนี่ยฝนตกครั้งหนึ่งตกทั้งวัน นอกนั้นก็ตกตอนกลางคืนค่ะ ไปท่าเรือ ตรงข้างหน้านี่ก้อนใหญ่มาก ไปท่าเรือนี่คือแบบตากฝนไปนะคะ ใส่เสื้อกันฝนไป นี่ก้อนใหญ่มากเลยนี่ใกล้ๆ ดูใกล้ๆ ทะเลหมอกของแท้ ไม่ต้องขึ้นภู ก็ได้สัมผัสทะเลหมอก <laughs> ไป ดูสีมันเข้มมากนะ แดดหายแดดจางละ ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนดีมันเยอะไปหมด มันเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวดูลูกสาวก่อน ร้องไห้เมื่อกี้ ตอนนี้สลบหรือยังนะ สลบแล้ว สลบแล้วค่ะ ตื่นตั้งแต่7 โมง ปลุกแม่ตั้งแต่7 โมง ยังไม่หลับสนิท ยังไม่หลับสนิท หมาน้อย หมาน้อยขี้งอแง ไปค่ะ เดินทางปลอดภัย กลับบ้านกัน 3 ชั่วโมงถึงบ้าน